I bring the pain like this that pink venom, this that pink venom, this that pink venom. Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight till you.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction นะคะของช่องเรากันนะ ก็ในวันนี้นะคะเราก็จะมา react นะคะ วงที่เรียกได้ว่าหายหน้าหายตานะคะ จากการ comeback ไปประมาณ สอง ปีได้เลยนะคะสำหรับวงนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเนาะก็คือสาวๆ BLACKPINK นั่นเอง Blackpink in your area <laughs> ก็สาวๆเนาะก็ห่างหายนะคะ จากการ comeback ไปประมาณ สอง ปีได้นะคะสำหรับสาวๆ BLACKPINK เนาะก็ในครั้งนี้นะคะสาวๆก็กลับมานะในอัลบั้มเต็มนะคะ ชุดที่สองนะคะที่มีชื่อว่า Born Pink นะคะ ก็เป็นการกลับมานะคะ แบบว่ายิ่งใหญ่มากเลยทุกคนนะเป็นการกลับมาโดยที่แบบปล่อยตัว single เนาะเพลงออกมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะ comeback นะคะในเดือนหน้านะคะ เดือนเก้านะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าวันนี้เราตื่นเต้นมากๆจริงๆนะคะ ที่แบบว่าจะได้แบบฟังเพลงของสาวๆในรอบแบบว่า สอง ปีเลยนะทุกคนนะ โอเคก็ในวันนี้นะคะเราก็จะมา react นะคะตัว MV เพลง PinkVenom กันก่อนนะคะ ก็เป็น Pre-release นะคะ single นะคะที่ได้ปล่อยออกมาก่อนที่จะไป comeback เนาะในเดือนหน้านะคะ ก็ได้ได้ฟังเพลงไตเติ้ลกันในเดือนหน้าเนาะโอเค เราก็ไปเริ่ม react กันเลยดีกว่านะคะ ไปเริ่ม react กันเลย เริ่ม อุ๊ย อุ๊ยดนตรีแบบ อุ๊ยจิซูเหรอ อุ๊ยสวยมาก โอ้ ร้อนอยู่นะ โอ้ โอ้โห เจนนี่คิม อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยขนลุกอะ ลิซ่าสวยมาก โรเซ่ โอ้โห อุ๊ย จีซูสวยมาก อุ๊ย โอ้ มีความแบบ โอ้ยชอบอ่ะ โอ้ มันมีความแบบฮิปฮอปอ่ะทุกคน โอ้ลิซ่า โอ้ ที่สุดนะ จีซูสวยมากอ่ะ
What you made us do. 천천히 널 잠재울 fire.
โอ้โห setting เขาดีทุกฉากเลยทุกคนไม่รู้จะติอะไรว่าแบบ ภาพรวมดีมาก
This that pink venom,
โอ้ยชอบเนี้ย มันจะมีความแบบ
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight to your don't like. Whoa, whoa, whoa. Straight to your don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom.
เอ้ย มันจะมีความฮิปฮอปทุกคน
Don't like. Whoa, whoa, whoa.
ว้าวว้าวว้าว
Don't like. Ah, ah, ah. 원한다면 provoke us.
โห
You know this. 이미
นี่ไม่ใช่เพลง title นะ แต่ MV แบบดีไม่ไหวอะ คือแบบ ลงทุนมาก โอ้
Ra-ta-ta-ta,
โห ราชาชาชา ราชาชาชา โอ้ท่อนนี้แบบ อุ้ยเพลงดีมาก MV ก็ดีแบบ costume ก็ดี ตบมือให้เลยจริงๆอันเนี้ย เลิศไม่ไหวอะ สมกับการรอคอยมากๆจริงๆนะคะสำหรับสาวๆ BLACKPINK นะจริงๆ โอเคค่ะเราก็ได้ react กันไปเรียบร้อยนะคะกับ MV เพลง Pink Venom นะคะของสาวๆ BLACKPINK นะก็เป็น Pre-release นะคะ single เนาะต้องบอกก่อนนะคะว่านี่ขนาดว่า single นะทุกคนนะเป็นเพลงที่แบบว่าปล่อยออกมาก่อนนะคะก่อนจะ comeback เนาะไม่ใช่เพลง title นะคะ MV คือลงทุนมากคือแบบ ฉากทุกเซตทุกอะไรดีหมดเลยทุกคน คือ ดูว่าแบบดูแล้วรู้สึกแบบคุ้มค่ากับการแบบรอคอยจริงๆนะคะสำหรับแบบว่าตัวเพลงแค่แบบว่า single อะไรเงี้ยเนาะ คือดีไม่ไหวอะทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่แบบว่า สมกับการรอคอยจริงๆนะคะต้องบอกเลยตรงนี้นะ ตัวเพลงตัว MV นะคะ setting เสื้อผ้า makeup หน้าผมคือ ดีดีมากๆนะคะไม่ได้ดีธรรมดานะดีมากๆนะทุกคนท่อนฮุกคือในตัวเพลงอะเนาะท่อนฮุกคือแบบ เราชอบอะเราชอบมันจะมีความแบบฮิปฮอปนะทุกคนแล้วตัวเพลงแบบไม่ซ้ำใครจริงๆนะ BLACKPINK อะแต่ยังคงความแบบ BLACKPINK ไว้อยู่นะคะในตัวเพลงเนาะในท่อนแบบว่าเออก่อนแบบท่อนท้ายอะเนาะจะมีความแบบเออตึงๆตึงๆอะไรอย่างงี้นะจะมีอะไรนะราทัททาของเขาใช่ไหมในท่อนท้ายๆนะคือดีอะเป็นแนวที่แบบ ไม่ซ้ำจำเจเลยนะสำหรับ BLACKPINK อะจริงๆมาครั้งนี้คือเป็นฮิปฮอปนะคะมีความผสมแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรแบบ นางตัวร้ายนะนางปีศาจนะคะนางเวนอมอะไรอย่างงี้เนาะมีความแบบ อสรพิษนะคะในครั้งนี้นะในตัว MV นะคะต้องบอกเลยว่า สวยทุกฉากนะคะ ทุกเซตเลยจริงๆ ในส่วนของเสื้อผ้าหน้าผมนะ เราก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราไม่มีอะไรติเลยนะทุกคนนะ <laughs> คือชอบทุกเซตทุกฉากเลยนะคะ คือดีดีมากทุกคน คือทีม BLACKPINK ที่ทีมที่เขาแบบว่าเซตเสื้อผ้าหน้าผมของเขาอะคือดีมาตลอดเลยนะทุกคนไม่เคยมีอะไรที่แบบว่ารู้สึกแบบขัดใจอะทุกคนนะ ในตัว MV นี้ก็คือทุกเซตเราชอบหมดเลยนะคะ ไม่มีเซตไหนที่เราไม่ชอบนะคะ คือยกให้เป็นที่หนึ่งเลยนะสำหรับแบบว่าเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเงี้ย แล้วก็เซต makeup อะไรเงี้ยเขาดีมากจริงนะคะ ในส่วนของ setting ฉากอะไรเงี้ยเนาะ โอ้ต้องบอกเลยลงทุนมากๆนะคะ <laughs> คือเซตแต่ละเซตคือเราไม่รู้ว่าเขาเซตมาในสตูหรือเปล่านะ แต่ก็อาจจะมีบางเซตที่แบบเซตมาในสตูหรือแบบอาจจะไปถ่ายที่จริงหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ แต่คือแต่ละเซตอะมันแบบดีมากทุกคน คือโอ้โห ลงทุนทุกเซตนะคะ ทุกฉากเลยอะเปิดมาก็แบบจีซูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเล่นเล่นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรจักเข้เหรอ <laughs> ไม่รู้เล่นอะไรนะเออนั่นแหละ ที่เขาแบบคล้ายๆจักเข้นะ คือเซตนั้นก็ดีนะ แม้ว่ามันจะไม่มีอะไรนะทุกคนแต่คือเปิดมาคือแบบว้าวอะจริงๆ ว้าวจริงแล้วเซตโรเซ่ที่แบบมีความเป็นแบบพังอะไรเงี้ย เป็นสาวแบบว่าพังๆล็อกๆอะไรเงี้ย เซตนั้นก็ดีนะ แล้วก็มันดีทุกเซตอะทุกคน คือไม่รู้จะพูดยังไงอะก็ขอฝากเนาะให้ทุกคนนะคะ ไปติดตามนะคะ การ comeback นะคะของสาวๆ BLACKPINK กันด้วยนะคะ ในรอบ สอง ปีเลยนะ ก็เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาที่แบบยิ่งใหญ่สมกับคำว่า BLACKPINK จริง ๆ นะคะ ต้องบอกเลยว่าเขาลงทุนมากๆจริงๆนะคะ นี่แค่แบบว่า MV เพลง single นะทุกคนนะ ยังขนาดนี้นะคะ เราก็รอติดตามกันในการ comeback เนาะแบบว่ารูปแบบเต็มๆเลยนะคะ ในเดือนหน้านะ ก็รอติดตามกันนะคะในเพลง title เนาะโอเค ก็ในวันนี้นะคะ เราก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ในครั้งหน้านะคะ เราจะกลับมากับการทำ reaction เพลงอะไรวงไหนกันอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ในครั้งนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย